จ้ะสอบถามอะไรอีกไหม
แล้วตอนนี้พอหลังจากออกมาจากสมาธิแล้วเนี่ยปวดต้นคอมากพี่ก็พยายามที่จะ
ค่ะ
แผ่เมตตาอุทิศผลบุญผลกุศล
ค่ะ ถ้าปวดต้นคอมากๆก็คือพญานาคสัมผัสค่ะเพราะว่าตัวพี่จูนี่คือพญานาคติดตามตลอดค่ะ ไปนรกก็ยังตามค่ะคือท่านดูแลห่างๆนะคะอาจจะมีสัมผัสได้ตลอด
ใช่พี่มีความรู้สึกว่าเห็นพญานาคตามไปอยู่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะท่านตามตลอดแต่คือท่านไม่รบกวนการปฏิบัติเราไงคือท่านตามห่างๆคือไม่ได้มาเข้าร่างเราไม่ได้รบกวนเราแต่อาจจะด้วยแรงที่ว่า
ค่ะ
พี่จุไปแล้วท่านก็มาสัมผัสคืออาจจะมีพลังจะให้รู้ว่าเวลากลับมาอยู่ในโลกมนุษย์ภูมิมนุษย์ท่านจะเทียบเราอยู่ข้างบนศีรษะจะหนักด้วยบารมีเราจะมีอาการหนักแต่ถ้าสอบเสร็จแล้วแผ่เมตตากรวดน้ำแล้วเดี๋ยวจะเบาเองค่ะเดี๋ยวท่านจะคลายออก
ค่ะ
ค่ะเป็นอย่างนั้นค่ะคือมาดูลูกหลานว่าฝึกเป็นยังไง ก็จะเหมือนของคุณต้นนะคะก็จะปวดมาก่อนที่จะเข้ามาฝึก แต่ว่าพอมาฝึกแล้วท่านรู้แล้วโอเคท่านก็คลายออกแต่ของพี่จูคือท่านตามไปด้วย อย่างของคุณต้นบางทีท่านก็ตามไปแต่ท่านตามห่างๆเป็นลักษณะคล้ายๆกันค่ะ เป็นอย่างนั้น ค่อยๆสังเกตนะแล้วก็ขอบารมีอวยพรที่เราปฏิบัติหรือในวันนี้ถวายท่านได้เพราะว่าท่านก็ถือว่าเป็นห่วงลูกหลานนะท่านก็ตามไปก็ถือว่าดีนะคะ ค่ะระลึกปฏิบัติได้ค่ะอันนี้แจ้งไว้นะให้รับทราบถวายผลบุญได้ค่ะ ค่ะมีทั้งเสด็จพ่อพระสวามีติดตามส่วนแม่ย่าศรีปทุมมาเป็นพระมเหสีของปู่ศรีสุโธท่านก็ตามของท่านปกติอยู่แล้วคือท่านรักใครท่านก็รักด้วยองค์พระแม่ศรีปทุมมาท่านดีมาก ไม่ คือไม่อิจฉาตาร้อนไม่ว่าเป็นมเหสีรองแล้วท่านจะรังเกียจไม่นะท่านรักนะองค์ปู่ศรีสุโธรักใครท่านรักด้วยท่านดีมากเลยน่ารักมากเลย ค่ะใจดี ก็ขอพรท่านได้เรื่อยๆนะคะเจริญค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะ
ท่านจะให้พรท่านจะให้พรพี่ไหมคะพี่ขออยู่นะคะทุกวัน
ท่านบอกว่าจะให้แต่ไม่ใช่ตอนนี้คือดูกำลังก่อนแต่ท่านให้นะแต่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้อาจจะปี2ปีคิดกำลังช่วงนี้ดูก่อนว่า คือถ้าดูแล้วว่าโอเคมันเหมาะที่จะได้ท่านจะให้แต่ไม่ใช่ท่านไม่ให้นะท่านให้แต่ว่าท่านดูกำลังช่วงที่จะให้ เพราะว่าอย่างเรานี่อย่างอาจารย์นี่อย่างปู่ว่าบอกว่าจะช่วยนะจะช่วยให้มีกินมีใช้นะไม่ใช่ท่านไม่ช่วยนะท่านมาช่วยเราอยู่แต่เราไม่มีเวลาไปซื้อคือท่านบอกหวยมา3ตัวตรงเลย3งวดค่ะ ตรงเลยทุกงวดแต่อาจารย์ไม่มีเวลาได้ไปมันนั่นก็หมายถึงว่าบารมีหรือบุญเราอาจจะยังไม่ใช่เวลาแต่ท่านก็อยากช่วยเรา คือท่านอาจจะอยากช่วยมาก่อน แต่ว่าบารมีเราอาจจะยังไม่ใช่วาระคือท่านจะดูวาระเราด้วยนะคะเหมือนมเหสีของปู่ศรีสุโธ คือเขาบูชาปู่มา10 ปี10 ปี ปู่ศรีสุโธเห็นแล้วว่าใช่วาระปั๊บถูกหวย100 กว่าล้านเลยค่ะช่วงที่มันยังมีแจ็คพอตค่ะตอนนั้นแต่พอเขาถูกไปเกือบล่าสุดแล้วแจ็คพอตไม่มีอีกเลยค่ะ รัฐบาลตัดแจ็คพอตทิ้งเลย ก็จะเหลือแค่ใบละ6 ล้าน ไม่มีแจ็คพอตอีกเลย มันก็เป็นบุญเป็นกุศลนะคะว่าถ้าใครตั้งใจศรัทธาถึงเวลาเดี๋ยวท่านให้แล้วคนที่เป็นมเหสีคนนี้ก็รู้สื่อสารกับท่านได้บูชาท่านมาตลอดเลย ก็ถึงเวลาก็ได้นะคะ ก็ให้มั่นใจ และก็ตั้งมั่นในศรัทธา ในตระกูลเก่าของเราครูบาอาจารย์เราสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเชื่อมั่นในตนเองแล้วถึงเวลาพรนั้นจะเกิดผลค่ะ ถ้าเราสื่อสารได้จะเป็นข้อดีฝึกสื่อสารกับท่านให้ได้อย่างอาจารย์นี่สื่อสารกับปู่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าปีหนึ่งจะได้ ถึงเวลายังไม่ถึงปีหนึ่งนะเกือบจะปีหนึ่งอีกประมาณเดือนหนึ่งอาจารย์ไปถามท่านก่อนอีกเหลือประมาณอยู่10 วันมั้ง10 กว่าวันค่ะอาจารย์ไปถามท่านก่อน ปู่เมื่อไหร่จะได้ล่ะเจ้าคะไหนปู่บอกว่าปีหนึ่งท่านบอกเอามันถึงปีหรือยัง ยังไม่ถึงปีเจ้าค่ะเหลืออีกกี่วันล่ะมันยังไม่ถึงปีทำไมเจ้าจะต้องร้อนมาถามก่อนอ๋อเจ้าค่ะลูกขออภัยเจ้าค่ะลูกก็มาถามย้ำว่าปู่จะให้ลูกไหม ปู่เคยบอกโกหกหรือเปล่าบอกว่าปีหนึ่งก็คือปีหนึ่งอีกไม่กี่วันค่ะจะถึงปีอาจารย์ได้เลยค่ะตามที่ท่านบอกเป๊ะแล้วทดสอบพิสูจน์ถ้าท่านบอกเป๊ะก็คืออย่างนั้นอาจารย์จะไม่ถามอีกเลยถ้าท่านบอกว่ารอปีหนึ่งปั๊บอาจารย์ก็รอนี่อาจารย์จะยกเป็นตัวอย่างว่าถ้าท่านบอกว่าจะให้อยู่ดูวาระก่อนท่านจะให้แน่นอนแต่ตอนไหนเท่านั้นแหละแต่อาจารย์กำหนดไว้ให้คือสังเกตที่สื่อสารกับท่าน2 ปี 2-3 ปีนะคะตั้งใจปฏิบัติค่ะ สำเร็จแน่มันจะได้ดังหวังคืออาจจะทยอยเข้ามานะคะ เนาะอาจจะได้เข้ามาเป็นครั้งๆไป ค่ะ มีอะไรสอบถามไหมคะพี่ จุ
ไม่มีค่ะขอบพระคุณ
ถ้าไม่มีขอบคุณมากๆค่ะเจริญรุ่งเรืองค่ะถือว่าเป็นวิทยาทานให้แก่ทุกคนในกลุ่มด้วยเช่นกันค่ะจ้าสวัสดีค่ะ